วันนี้นะคะก็จะมาถอนแรดิชในลังโฟมนะคะ ถอนออกให้หมดเลยเนาะ แล้วก็ ลงผักอย่างอื่นนะคะ อันนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ก็ถอนแรดิชออกมาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักชีนะคะมาลงเนาะ เพราะว่าไม่มีผักชีภายในสวนเลยค่ะ อันนี้ก็ถอนมาหมดแล้วนะคะ แรดิชในลังโฟมค่ะ กระถางนี้นะคะก็จะเป็นแขนงของ กะหล่ำดอกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็แตกยอดแตกแขนงเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเลือกแขนงเล็กๆออกนะคะ ให้เหลือแต่ แขนงใหญ่เนาะ สัก สามสี่ ยอดนะคะ ตอนนี้แบบเยอะมากเลยค่ะแขนง ก็จะเอายอดเล็กออกนะคะ ให้เหลือแต่ยอดใหญ่เนาะ ให้เขาออกดอกแบบ เหมือนกับบรอกโคลีอะค่ะ ก็จะไม่ได้ดอกใหญ่นะคะ แต่ว่าก็จะออกดอกเล็กๆอะค่ะ นี่ค่ะ ก็คือแตก ยอดแตกแขนงออกมาเยอะมากนะคะ ค่ะ ก็ได้เลือกแขนงเล็กๆออกไปนะคะ ให้เหลือแต่แขนงใหญ่ๆนะคะ ที่เป็นไปได้ว่าเขาจะ ออกดอกให้เรานะคะ แบบนี้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ เขาก็จะออกดอกเล็กๆนะคะ เหมือนกับแขนงบรอกโคลีอะค่ะ อันนี้ก็เหลือไว้แต่แขนงใหญ่ๆนะคะ ที่ เขาน่าจะออกดอกให้เราได้ค่ะ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ วันก่อนนะคะ ก็ได้เด็ดแขนงเล็กๆออกไปเยอะเลยค่ะ แต่ก็เหลือเยอะอยู่นะ หลายกิ่งอยู่นะคะ แต่ก็นี่ค่ะเห็นออกดอกละ เห็นออกดอกให้เราแล้วนะคะหนึ่งดอกเนาะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ มีอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกซึ่งก็เป็นกระถางนี้นี่เองเนี่ย เออเราเก็บไปใส่ต้มมาม่าแล้วนะคะ หลายรอบเนาะก็เลย ต้นโทรมนะคะ แล้วก็เน่าไปในที่สุดนะคะ ก็เลยนำต้นมะเขือมาลงนี่ค่ะ แล้วก็เหลือต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ ที่เราดึงยอดเล็กๆออกนะคะ ก็มาดู ดอกกระหล่ำกันหน่อยนะคะ ว่าโตขึ้นไหมนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแขนงกระหล่ำดอกค่ะ